ขวัญ ที่แท้ก็เป็นแค่ลูกแม่ค้าเหรอ
เฮ้ยคืนนี้ร้านไหนดีวะ
เออนั่นดิข้าวช้างไหม
เฮ้ย
กูดไอเดีย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยนั่นขวัญน่ะ พวกเราไปนั่งเล่นกับขวัญดีไหม
อืม
ไป ขวัญ
อ้าว
พวกเราสามคนนั่งด้วยได้ไหม
ได้สิ
นั่งด้วยคนนะ
ได้สิ
เกิดเป็นขวัญนี่ดีจริงๆเลยนะใส่ชุดอะไรก็สวย
ขอบคุณนะ เออ เดี๋ยวเราขอตัวกลับก่อนนะ พอดีว่า คนรถเรามารับแล้วอ่ะ
อ้าวขวัญทำไมรีบกลับล่ะยังไม่ได้คุยกันเลยรีบกลับแล้วเหรอ วันหยุดเนี้ยพวกเราสามคนว่าจะชวนขวัญไปเที่ยวด้วยกัน
ไปด้วยกันนะ
เออนั่นดิ
เออ ขอบคุณนะที่ชวนเราไปเที่ยวอ่ะ แต่ว่า เราคงไปด้วยไม่ได้อ่ะ พอดีว่า เราต้องกลับไปช่วยงานที่บ้านอ่ะ
อ้าวเหรอ อืม
เดี๋ยวเราขอตัวกลับก่อนนะ
จ้ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย โห ขวัญนี่สวยเนาะ แถมยังรวยอีกต่างหากอ่ะ ผมแบบเนี้ยฉันว่าฉันต้องจีบไปแหละ ใช่ไหมนาธาน
<laughs>
เอ้ยถ้ามึงจะจีบแบบมึงต้องข้ามศพกูไปก่อน
มึงลงไปนอนเลยมึงลงไปนอนเลย
โอ้ย เอ้ย
บ้าแล้วเปื่อน
<laughs>
อุ๋มอิ๋ม
อะไร
เธออะต้องช่วยฉันนะถ้าเธอเป็นแม่สื่อให้ฉันกับขวัญได้สมหวังกันอ่ะเธออยากได้อะไรอ่ะฉันซื้อให้หมดเลย
ระดับนี้แล้วอ่ะ
เฮ้ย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 ไม่ได้ แกต้องช่วยฉันสิ
เฮ้ย
ไอ้เลให้เท่าไหร่อ่ะฉันให้3 เท่าไปเลย
โอ้เกทับเหรอ
ไม่อ่ะเฮ้ยไม่ได้แค่นี้ไม่พอยังให้4
เฮ้ย
เท่าไปเลย
งู ระดับนี้แล้วอ่ะอุ๋มอิ๋มจัดให้
ให้มันจริง
<laughs> หืม
ขวัญ ที่แท้ก็เป็นแค่ลูกแม่ค้าเหรอ ถึงว่าล่ะ พวกเราสามคนชวนไปเที่ยวด้วยก็ไม่ไปกับพวกเรา เห็นไปเรียนแต่งตัวดีอย่างกับลูกคุณหนู ถ้ารู้ว่าเธอเป็นแค่ลูกแม่ค้ากระจอกกระจอกอย่างเนี้ยนะ พวกเราสามคนไม่คบเป็นเพื่อนให้เสียเวลาหรอก
ใช่ เราก็ไม่คิดเลยนะ ว่าตอนที่ขวัญอยู่มหาลัยอ่ะที่ทำตัวสวยทำตัวรวยเนี่ย ที่แท้ก็แค่สร้างภาพอ่ะ ดีนะ เราไม่ลดตัวเข้าไปจีบขวัญอ่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะเราคงอายคนอื่นเขาแย่อะ เฮ้ยนาธาน แกว่าแกอยากได้ไม่ใช่เหรอ ฉันยกให้ว่ะเอาไปเลย
กูก็ขอบายว่ะ ไม่อยากเป็นพ่อค้า
<laughs>
คุณหนูครับ เจ้านายให้มาตามกลับครับ
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมไปรอที่รถนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณที่ช่วยผมดูร้านนะครับ นี่คือค่าเช่าเดือนนี้ครับ
อ๋อ ขอบคุณนะคะลุงเฉียง
ครับ
อะไรอะ อะไรอะไม่รู้เหมือนกัน
นี่ พวกเธอสามคนน่ะ อย่าเที่ยวไปดูถูกใครแบบนี้อีกนะ เราอะไม่ใช่ดอกไม้ริมทาง ที่ใครคิดจะหยิบก็หยิบ ที่ใครคิดจะทิ้งก็ทิ้ง คุณค่าของคนน่ะ ไม่ได้อยู่ที่รวยหรือจน แต่มันอยู่ที่ปฏิบัติตัว ส่วนพวกนายสองคนน่ะ อย่าเที่ยวไปดูถูกผู้หญิงคนไหนอีก ผู้หญิงอ่ะ ก็มีศักดิ์ศรีไม่แพ้ผู้ชาย จำไว้
เชิญครับคุณหนู
ชานนท์ออกรถเลย
ครับคุณหนู